สวัสดีค่ะ วันนี้บีมอยู่ในครัวนะคะบางคนถามว่าคราวนี้บีมจะมาทำอะไรอีกนะคะ คราวนี้บีมจะมาทำวิปปิ้งครีมส้มค่ะ ก็เป็นวิปครีมที่บีมได้มาจาก Tesco Lotus นะคะ มันอร่อยมาก อันนี้ราคา 165 บาทค่ะ แล้วก็มีส้มอะอุปกรณ์มีแค่2อย่างก็คือส้มกับวิปปิ้งครีมนะคะ วิปปิ้งครีมเราก็ต้องเขย่าก่อนใช่ไหม เราต้องแช่เย็นด้วยนะ ไม่แช่เย็นมันไม่ขึ้นนะคะ เขย่าเขย่า อันนี้เราอัดคลิปไปแล้วนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย เขาให้เขย่าประมาณ1นาทีถึง2นาทีหรือ3นาทีก็ได้ แล้วแต่หรือจะเป็นชั่วโมงก็ได้ ค่ะ ก่อนหน้านี้บีมเขย่ามาบ้างแล้วนะคะเรามา บีบไปเลยค่ะ เปิดฝาแล้วมันก็จะมีเป็นแบบนี้ แล้วที่กด ค่ะเดี๋ยวบีมจะมาบีบกัน มันจะยากไหมเนี่ย มันไม่ยากหรอก เอาช้อนออกก่อน Hickory dickory dock โอเค นั่นคือ จ๋า เดี๋ยว มันก็อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่มันก็ น่ากินสำหรับเรานะคะ เพราะมันบีบยากนิดนึงมันไม่ไปที่ทางนั้น <coughs> ที่เราต้องการค่ะ ต่อไปก็ น้ำส้มมา โป๊ะ แบบบางคนถามโหบีบอดอยากค่ะหรือไง ไม่ได้อดอยาก มันอยากกินอ่ะ เราไม่ได้กินมานานห่างหายแบบ กินแบบ จริงจังมาก เดี๋ยวบีมจะโปะไปเยอะๆเลยส้มอ่ะ เพราะให้มันดูน่ากิน และมันจะได้ไม่เลี่ยน มันไม่เลี่ยนหรอกมันอร่อย เอามาตัดความหวาน เสร็จแล้วค่ะ เล่นะ กินแบบนี้แหละสไตล์บ้านๆ ต้องมีมาเลยด้วย อร่อยมากมันเป็นอะไรที่อร่อยมากๆ บางทีวิปปิ้งครีมวันนี้อาจจะหมดในภายเดือนนี้ก็ได้นะ อร่อยมาก เมล็ด ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ <coughs> ถ้าใครอยากทำก็ ไปลองหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus ค่ะ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้มีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย